สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง Fc MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยครับวันนี้มาทักทายทุกคนในค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ จากนี้ไปก็เหลือระยะเวลาแค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนะครับ MotoGP จะกลับมาลงสนามนะครับสนามแรกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ที่สนามโลเซลประเทศกาตาร์ ก็อย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับที่ผมจะย้ำทุกคลิปรายการช่วงต้นรายการแบบนี้นะครับกลัวว่าจะพลาดจะหลงจะลืมกันนะฮะวันศุกร์ที่สี่ก็ เอฟ พี หนึ่ง เอฟ พี สอง ครับแล้วก็วันเสาร์รอบ qualify แล้วก็วันแข่งจริงวันอาทิตย์ที่หกสัปดาห์หน้านี้แล้วนะครับ พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก รับหน้าที่ถ่ายทอดสดฟรีทีวีนะครับอ่ะแจ้งกันไปแล้วเนาะทีนี้ประเด็นที่จะนำมาเล่านำมาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆได้ฟังวันนี้เหมือนงานจะเข้ามันดาลิก้าสตรีทเซอร์กิตนะครับสนามแห่งใหม่ที่เกาะลอมบอกประเทศอินโดนีเซียครับ งานเข้าอย่างไรบ้างทุกคนน่าจะทราบปัญหานี้ดีนะครับว่าในการ test สนามใหม่ในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมามันเกิดปัญหาก็คือพอฝนตก <coughs> ฝนตกมีลมมีอะไรพัดเข้ามาทีนี้ <coughs> เราอาจจะมองว่าปัญหาเนี่ยมันมาจากดินฟ้าอากาศหรือเปล่า มันคงไม่เกี่ยวกับเรื่องอื่นถ้าเกิดว่าไม่มีฝนไม่มีลมเนี่ย น่าจะจบแต่ไปไปมามาฮะทุกคนครับมันไม่ใช่ว่าเป็นปัญหาแค่เรื่องดินฟ้าอากาศแต่มันส่วนของพื้นครับ แอสฟัลต์หรือว่ายางมะตอยที่เป็นขอบด้านข้างซ้ายขวาเนี่ย มันได้รับความเสียหาย มันเสียหายอย่างไรบ้างนะครับเหมือนประมาณว่าคล้ายๆเจอน้ำท่วมซึ่งก็แน่นอนมันมันถูกน้ำท่วมนั่นแหละทีนี้ ผมก็สงสัยว่าเอ๊ะสนามนี้ก่อสร้างยังไม่ถึงปีเลยเดียวฮะแล้วมันจะ พังเร็วขนาดนั้นเชียวเหรอครับ เอ๊ะอาจจะมีการกินหินกินปูนกินทรายเหมือนบางประเทศหรือเปล่าไม่แน่ไม่แน่ใจประเด็นนี้นะแต่มันเกิดขึ้นจริงนะครับแล้วมันเป็น เรียกว่าก้อนหินนะครับที่มันหลุดล่อนออกไปเนี่ยพอรถวิ่งเข้าไปแล้วมันก็กระเด็นนะฮะ ใครที่นึกภาพไม่ออกฮะเคยใช้เครื่องตัดหญ้าตัดหญ้าไหมฮะตัดหญ้าไปแล้วมันจะมีก้อนหินเนี่ยแบบว่าพุ่งมากระแทกตัวเรานั่นแหละฮะนักแข่งหลายคนได้รับบาดเจ็บฟรานเชสโกบัญญาย่านี่โอ้โหหน้าแข้งบวมเลยฮะ ก็เจอก้อนหินเข้าไป รวมทั้งหลายๆคนนะครับถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมีแฟรงกี้ด้วยรวมทั้งแฟบด้วยคนหนึ่งนะครับ คือเป็นก้อนกรวดที่น่ากลัวมากครับปลิวกระจายมาเนี่ย ดังนั้นในตรงนี้ก็เลย ต้องรีบแก้ไขปัญหาโดยเร่งด่วน จริงอยู่นะครับว่าโดย basic เนี่ยสนามที่เพิ่งสร้างมามันไม่น่าจะออกมาเป็นในรูปแบบนี้แต่มันเกิดขึ้นแล้วแล้วที่นี่ระยะเวลาเหลือแค่ แป๊บเดียวเองนะครับสนามมันดาลิก้าสตรีทเซอร์กิตจะลงแข่งในวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ มีนาคม อ่านะฮะต่อจาก โลเซลกาตาดังนั้นจะเสร็จทันหรือเปล่า ตรงนี้ถือว่าน่าลุ้นมากครับ แล้วเขามีวิธีการแก้ไขอย่างไรนะครับ ในเมื่อวานนี้ตามเวลาท้องถิ่นเหมือนว่า ทางทีมงานบริษัทที่เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างนะฮะจะลงไปทำการรื้อถอนบางส่วนนะครับ แต่ก็คือไม่สามารถที่จะทำได้หมดแต่เอาเป็นง่ายๆว่า แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้มันดีขึ้นก่อน อาจจะเป็นแค่บางส่วนบางช่วงของสนามเท่านั้นเองนะครับที่ กำลังตามรูปเราได้เห็นนะครับรถก่อสร้างเนี่ยก็คือพยายามที่จะรื้อแล้วก็พยายามที่จะอัดดินอะไรเข้าไปใหม่ อืมน่าแปลกมากๆนะฮะว่า สนามระดับโลกแบบนี้เนี่ยทำไมมันถึงผุกร่อนง่ายกันเหลือเกิน ถ้าจะถามหาสาเหตุมันก็พูดยากนะคือ location ตรงนี้เป็นพื้นที่เกาะครับผมไม่แน่ใจว่าที่เป็นเกาะเนี่ย กับที่เป็นพื้นที่ธรรมดาเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันไหมเพื่อนว่าฮะ เกาะเนี่ยดินมันอาจจะอัดตัวกันอย่างไร หรือว่าจะแน่นไม่แน่นอย่างไรตรงนี้นะแล้วก็เป็นสนามที่เรียกว่าก่อสร้างแบบอาจจะไม่ได้ว่าต่อเนื่องครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า มีการก่อสร้างแล้วก็หยุดหยุดก่อสร้างหยุดก่อสร้างหยุดเพราะว่ามีปัญหาเรื่องของ ทางชาวบ้านเขาที่เขาอาศัยอยู่ตรงนั้นก่อนหน้านั้นนะฮะ มีการเดินกระบวนประท้วงมีการดราม่ากันอยู่หลายครั้งหลายคราวนะครับก่อนที่แบบว่าการ ก่อสร้างเนี่ยจะแบบว่าดำเนินกันไปเนี่ยพักๆหยุดๆไป ทีนี้ถ้ามันเป็นในระบบนี้อาจจะมองว่าอาจดินไม่แน่น นะครับอาจดินไม่แน่น ทำไมผมถึงรู้สึกว่ามันจะเป็นปัญหาแบบนี้ผมนึกถึงสนามที่ออสตินอเมริกาครับ อ่าสนาม Circuit of the Americas เจอปัญหานี้หลายๆคนเนี่ยถามผมเข้ามาว่าคุณปุ้ยอเมริกาเขายิ่งใหญ่ ขนาดนี้แล้วแค่สนามเนี่ยทำไมถึงไม่มีปัญญาที่จะสร้างให้มันดีได้ จริงๆเขาก็มีปัญญาจะสร้างให้มันดีแล้วให้เพียงแต่ว่า สนามที่นั่นเขาใช้ลงแข่งทั้งปีครับแล้วเขาไม่ไม่ใช่ว่าแข่งขันแค่มอเตอร์ไซค์แข่งขันแค่สี่ล้อธรรมดานะฮะ ถ้าใครที่ได้ติดตามรายการมอเตอร์สปอร์ตในอเมริกาจะรู้เลยนะครับบางที รถ พ่วงรถสิบแปดล้อยังเอามาแข่งเลยฮะ <laughs> ดังนั้นก็คือ Circuit of the Americas ใช้แข่งขันรถหนักๆใหญ่ๆนั้นมันก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้สนามมันพัง แล้วประกอบกับ สนามพื้นสนามนะเท่าที่ผมทราบมาที่ออสตินเนี่ยนะเขาใช้วิธีการถมครับมันไม่เป็นดินแบบธรรมชาติฮะ ในขณะที่สนามส่วนใหญ่นี่ก็คือสร้างโดย อิงจากลักษณะ ภูมิประเทศของตรงนั้นมันขึ้นไปภูเขาก็สร้างขึ้นภูเขาเลยมันลงเนินก็ลงเนินตามนะครับแต่อเมริกาเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นว่ามันลงเนินเยอะๆหรือว่าเนินขึ้นสูงๆเท่ากับตึกหลายสิบชั้นเนี่ยนั่นก็คือเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นก็คือเอาดินมาถมแล้วก็อัดกันไม่ใช่เป็น location location ตาม ธรรมชาตินะฮะแต่ดังนั้นดูมันดาลิก้าเนี่ยผมเห็นมันมันก็ไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรนะคือเนินอะไร สูงมากมายนะครับแต่ทำไมมันเกิดปัญหาตรงนี้ได้ ถ้าเราคิดกันขำๆเนี่ยอาจจะแบบว่ามีหัวมีโน่นนี่นั่นกันอะไรยังไงหรือเปล่านะครับแต่ก็ขอนะครับขอให้สร้างเสร็จโดยเร็วแล้วกันเพราะว่า วันนี้วันที่ยี่สิบหกแล้วใช่ไหมครับมันจะแข่งวันที่สิบแปดเนี่ยก็เหลือระยะเวลาแค่สามสัปดาห์ตีไว้ประมาณนั้นนะสามสัปดาห์กว่าๆมันจะทันหรือเปล่านะครับแล้วถ้าเกิดว่า ทำออกมาแล้วทันนะครับก็ถือว่าโชคดีไปแต่ถ้าทำออกมาทันแล้วมีฝนอีก โอกาสที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมก็มีนะฮะก็คือ เรียกว่าระบายน้ำออกลำบากแล้วก็ก็หินมันซ่อมันอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นก็ถือว่าเป็นการบ้านครั้งสำคัญนะครับของอินโดนีเซียฮะว่า ครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ กว่าปีนะครับ MotoGP มาจัดล่าสุดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด อ่าหลายคนที่ฟังผมอยู่ตอนนี้ยังไม่เกิดแน่นอนละใช่ไหมฮะยี่สิบ กว่าปีผ่านไปนี่ก็คือ ถือว่าเป็นครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์เลยเนี่ยแล้วจะมาเจอปัญหาแบบนี้มาเหมือนมาตายน้ำตื้นเนี่ยมันก็ยังไงยังไงอยู่นะเท่าที่ผมทราบมาสนามแห่งนี้เนี่ย รัฐบาลเนี่ยออกงบประมาณในการสร้างนะครับเป็นแม่งานในการสร้างนะมันอาจจะไม่เหมือนสนามอื่นๆเขานะ ดังนั้นก็คือถือว่ามันเป็นสนามระดับประเทศสนามที่เรียกว่าหน่วยงานภาครัฐเนี่ยออกมาดูแลกันจริงๆออกมาทำจริงๆเนี่ยแล้ว ผ่านงานแค่สองงานก็ไปซะแล้ว งานแรกก็คือ World Superbike เมื่อ ปลายปีที่ผ่านมาก็ถือว่าโอเคละ อาจจะไม่มีปัญหาอะไรมากมายแต่พอมาเจอพอหลังจากเสร็จ World Superbike ผ่านไป สองสาม เดือนก็ไม่มีการแข่งขันอะไรนะฮะทุกคนแต่แต่ก็เป็นใช้เขาเรียกว่าเอ่อ เป็นถนนสาธารณะไงฮะแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาให้อนุญาตให้รถที่มีน้ำหนักมากน้อยเพียงใดในการสัญจรไปมาผมเข้าใจว่าน่าจะไม่ได้ปล่อยวิ่งมั่วหรอกใช่ไหมมันก็ต้องมีการกำหนดเอาไว้อยู่แล้วเป็นตัวบทกฎหมายตรงนั้นแต่พอหลังจากสามเดือนผ่านไปแล้วมาลงเทสสนามใหม่เมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเจอฝนเจออะไรกัดเซาะเข้าไปไปซะแล้วฮะจับตาดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะนำความคืบหน้านะครับว่า ทำเสร็จออกมาแล้วนะโอเคไหมนะครับเดี๋ยวจะเอามาเล่าสู่กันฟังอีกทีนึงนะครับทุกคนก็ฝากทุกคนนะครับไปติดตามผมในช่อง เอฟ วัน Thailand กันหน่อยนะครับในตอนนี้ก็เข้มข้นขึ้นทุกขณะแล้วก็มีประเด็นดราม่าเรื่องของกรณีสงครามนะครับไม่แน่ใจว่าฟอร์มูล่าวันเนี่ยจะส่งผลกระทบอะไรยังไงหรือเปล่าในยุโรปนะแต่ที่แน่ก็คือที่รัสเซียเนี่ยทาง เอฟ วัน เขา cancel กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ได้สรุปเรื่องราวไว้ในช่อง เอฟ วัน Thailand นะครับผมก็ฝากลิงก์ไว้ด้านล่างเพื่อนๆไปกด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจกันหน่อยนะครับรวมทั้งใน Facebook Fanpage Biker Man คนรัก MotoGP นะครับตรงนั้นก็จะเป็นงานเขียนงานโพสต์งานทักทายกันทุกวันกันอยู่แล้วนะครับฝากไปติดตามทุกแพลตฟอร์มที่ผมลงด้วยนะครับลากันไปก่อนนะฮะรักษาสุขภาพกันด้วยพรุ่งนี้วันหยุดสวัสดีทุกคนครับ